ก่อนจะตัดสินใจซื้อรถมือสองควรเช็คดูจุดไหนบ้าง วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเช็คดูเบื้องต้นนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ เปิดฝากระโปรงมาดูรอยเม็ดอาร์ตดูรอยวงกลมต่างๆนะครับ ว่ายังอยู่ในสภาพเดิมสภาพสมบูรณ์ไหมรอยซีลต่างๆนะครับ ยังเป็นร่องรอยของเดิมอยู่หรือเปล่านะครับ รอยน็อตฝากระโปรง มีร่องรอยการงัดแงะไหมนะครับ ตรวจเช็คแล้วก็ดูรอยแผงด้านหน้านะครับ ดูเม็ดอาร์ตรอยวงกลมต่างๆนะครับ ถ้าเกิดมีร่องรอยการซ่อมแซมสันนิษฐานไว้เลยนะครับ ว่าคันนี้อาจจะแบบชนมาหรือดัดแปลงด้านหน้ามานะครับ เมื่อกี้เราดูด้านหน้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อ อันนี้ฝั่งประตูฝั่งคนนั่งนะครับ ดูรอยพวกตะเข็บต่างๆนะครับ รอยเม็ดอาร์ตว่ายังอยู่ในสภาพเดิมไหม ถ้าไม่ได้อยู่ในสภาพเดิม หรือมีรอยซ่อมแซมนะครับ ที่ต่างไปจากของเดิมให้สันนิษฐานได้เลยนะครับ ว่าคันนี้อาจจะโดนชนด้านข้างมาหรือพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับสำหรับรถกระบะนะครับ สิ่งที่ต้องดูเพิ่มเติมจากรถเก๋งนะครับ ดูรอยเชื่อมของตัวลูกกระบะนะครับ และดูรอยน็อตต่างๆนะครับ ว่ามีร่องรอยการ ขันหรืองัดแงะหรือไม่นะครับ ถ้ามีร่องรอยแสดงว่าคันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนลูกกระบะมานะครับ อาจจะไม่ใช่ของเดิมหรือดัดแปลงอะไรมา อันนี้คือวิธีคร่าวๆนะครับสำหรับการดูซื้อรถมือสองเบื้องต้นครับ โอเคสำหรับใครที่สนใจรถในแบบของเราคันนี้นะครับ เราขาย Isuzu D-Max Cab 4 1.9Z ราคา 559,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงงวดละ 9,300 บาทครับ สำหรับท่านใดที่สนใจออกรถที่ Autovilla นะครับ วันนี้เรามีรับประกันดูแลหลังการขาย 2 ปี 20,000 กิโลนะครับ มีบริการส่งรถฟรีทั่วประเทศนะครับ ฟรีกล้องหน้ารถ ฟรีน้ำมันเต็มถังนะครับ บัตรบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สนใจติดต่อที่ Autovilla สาขาร่มเกล้าได้เลยครับ